ก็มาสวัสดีกันนะครับ ก็มาอยู่กับผมนะ คราวนี้ผมก็จะมารีวิว mod Too Many Items นะฮะ ซึ่งเป็นของเวอร์ชัน 0.11.1 นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกฮะ เรามาดูที่ตัวไอเทมก่อนครับปึ๊บ มีทั้งหมด 3 หน้าฮะ ดูฮะปึ๊บ ปึ๊บ ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ก็คล้ายๆ Too Many Item ปกติแล้วครับ ปึ๊บ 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 อันนี้ไม่เกี่ยวครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เอา ส่วนนี้ก็คือปึ๊บ ปรับให้เราเป็นแบบเอาชีวิตรอดนะฮะ แบบมีชีวิตฮะ แล้วอีกอย่างนะครับ Too Many Item มันมีข้อดีอย่างหนึ่ง มันสามารถวิ่งไวได้ครับ ดูครับ ปึ๊บ นั่นไงเห็นไหมครับ เอาวิ่งไวครับ สังเกตดูดินนะครับ นี่ครับวิ่งไว นี่ฮะ เป็นอย่างนี้ครับ ปึ๊บ ส่วนเรามาดูทางด้านนี้บ้างครับ ปึ๊บ อันนี้ก็คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ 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 ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ ส่วนอันนี้มันก็คือคิวนั่นก็คือค่าเองครับ ปึ๊บ พอปึ๊บเราก็จะตายครับ นี่ฮะ ปึ๊บ มาดูฟังก์ชันต่อไปฮะ ปึ๊บ Set spawn potion คืออะไรครับ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ครับ มันต้องเป็นเกี่ยวอะไรกับยานี่แหละครับ ก็ต่อไปครับ ก็ปรับกลางคืนครับ ปรับกลางคืนได้ครับ ปรับเป็นกลางวันได้ครับ Enable day night คืออะไร อันนี้ไม่รู้ครับ ส่วนนี้ก็คือ teleport ครับ teleport ยังไงล่ะครับ เราก็ต้องตั้งชื่อครับ ลองตั้งชื่อ HOME home โอเค add ปึ๊บ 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 แล้วเราลองวิ่งไปไกลๆดูครับ นี่ครับ พอเราลองกดมาดูนะครับ teleport กด home ปุ๊บนั่นไงเห็นป่ะ มันก็จะมาให้เราเอง ส่วนไอ้สามอย่างที่อยู่ตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะฮะ ก็ยัง ศึกษาไม่ถี่ถ้วนครับ ปุ๊บมาดูทางด้าน setting ฮะ setting บางคนโหลดมาปุ๊บไอ้ Too Many มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับให้ลองไปที่ setting ดูฮะ setting นะฮะมันจะมีให้เลือกตำแหน่ง3ตำแหน่งฮะว่าเราจะเลือกเอาตรงไหนครับแต่ผมเลือกเอาตรงนี้ฮะเพื่อสะดวกใน การใช้ใช่ครับ เราก็มาดูทางฟังก์ชันต่อไปครับ ไอ้นี่คือ ไอ้ skipping ใช่ปะวะ list linting ไอ้เนี่ยคือไอ้นี่มันจะเป็นที่วิ่งอย่างเงี้ยให้ไอ้กด2ครั้งแล้วมันจะวิ่งไวอ่ะลองปิดดูฮะ ลองปิดดูฮะ ปุ๊บเห็นปะไม่มีอะไรกดขึ้นผมกด2ครั้งแล้วนะเนี่ย เห็นปะเห็นปะ นี่ครับไม่มีอะไร นะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้น บัดดีแกะ นี่ฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะแต่ผมก็จะปรับไปเป็นดังเดิมฮะปึ๊บส่วนไอ้นี่คือ อะไรวะมันอ่านว่าไฟล์ฟรี in survival อ่านผิดผมก็ขอโทษด้วยนะครับ survival ปุ๊บมันคืออะไรครับ คืออะไรครับปุ๊บสังเกตดูดีๆฮะเมื่อกี้ภาพมันจะเหมือนมันเป็นภาพวิ่งใช่ไหมครับ นี่ฮะพอเรากดตรงนั้นแล้วเราจะสามารถนี่ครับปุ๊บนั่นไงนั่นคือบินในโหมดเอาชีวิตได้เองนะครับ เราจะสามารถบินในโหมดเอาชีวิตรอดได้ครับ เห็นไหมครับ เห็นปะครับเราจะสามารถบินในโหมดเอาชีวิตได้ ปึ๊บ ปึ๊บแต่ผมไม่ขอติ๊กนั่นไงเห็นปะถ้าผมอันนั้นจะตกไอ้นี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรครับ ไอ้นี่ distance ticking แปลว่าไม่รู้ครับ ไอ้นี่ผมก็ไม่รู้ครับว่าแปลว่าอะไรครับผมขอติ๊กไว้ก่อนนะ ส่วนแล้วอีกอย่างเนื่องจากมันเป็น too many item ของ เวอร์ชันนี้นะฮะ อย่างแรก แล้วมันก็จะมีของเพิ่มมาเพิ่มฮะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่มันจะเพิ่มมาให้ก็คือปุ๊บนี่เลยก็คือ potion นะฮะ เราจะสามารถกำหนดได้อะ สมมติปุ๊บเอาสัก71ครับโอเคปุ๊บเห็นป่ะ อ้าว เฮ้ย ทำไมช้า แป๊บ แป๊บ นี่ฮะ มันก็คือยาฮะ แล้วผมเอา max เลยก็แล้วกัน ปึ๊บ นี่ฮะ มันก็จะ เราก็จะได้ยามานะฮะ นี่ฮะ ปึ๊บ เป็น speed เป็นแบบไม่จำกัดนะฮะ สังเกตดูดีว่าจะ speed ขึ้น นี่ฮะ อันนี้วิ่งปกติฮะ เนี่ย บวกวิ่งเข้าไปด้วยครับ เอ้ย ผิด นี่ฮะ jump max ยากระโดดสูงนะฮะ เห็นปะโดดสูงขึ้นปะครับ นี่ฮะ โดดสูงไหมฮะ ส่วนของอย่างอื่นเราก็จะสามารถใช้เอาได้ตามปกตินะฮะ ส่วนของอย่างอื่น ใช้เหมือนคล้ายๆเวอร์ชันเก่าครับ ฮะ แล้วอีกอย่างถ้าสมมติใครแบบว่ารำคาญยาจะเอายาไง ให้กดมาที่1อย่างนี้ครับปุ๊บน่ะยาก็จะหายไปเองครับ ปุ๊บหายไปแล้วครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ถ้าชอบกด Like Subscribe ด้วยนะฮะ แชร์ด้วยก็น่าจะดีนะฮะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ